เฉลยข้อสอบ PAT สอง ดาราศาสตร์ สองห้าห้าสี่ สองห้าห้าห้า คลิปนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ เอาล่ะครับ ค่อยๆไปดูเลยครับ ไปกันเลย
ยาน Curiosity เป็นยานสำรวจดาวอังคาร เอ่อเขาบอกว่าถ้าอังคารอยู่ใกล้โลกที่สุด แล้วก็วงโคจรเป็นวงกลมในระนาบเดียวกันนะ แสงเดินทางจากดวงอาทิตย์ ใช้เวลา แปด นาทีนะ โอเค แล้วดวงดาวอังคารอยู่ใกล้โลกที่สุด ก็จะเป็นอย่างรูปนี้ อันนี้ดวงอาทิตย์ อันนี้โลก อันนี้อังคาร แสงเดินทางจากดวงอาทิตย์นะ อันนี้เขาบอกว่า การสำรวจพื้นผิวดาวอังคารส่งทิวทัศน์ดาวอังคารจากดวงอาทิตย์ไปยันยาน Curiosity ตื้อ นี้เนาะ ใช้เวลา แปด นาที เออ แล้วทีนี้ เขาบอกว่าดาวอังคารห่างจากดวงอาทิตย์ตรงนี้ตืด ประมาณ หนึ่งจุดห้าสอง เอ ยู เนาะ อืม คือ คือข้อนี้อาจจะต้องพอดีพอดีโจทย์อาจจะเขียนค่อนข้างทำให้เราสับสนเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยแสงเดินทางจาก ดวงอาทิตย์น่ะมายังโลกอ่ะ แปด นาทีเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปดาวอังคาร แปด นาทีนะ โจทย์เขียนทำให้เรางง ถ้าเราแปลตามโจทย์อาจจะงง เออ ทีนี้เขาก็เลยถามว่าไอ้โลกถึงดวงอาทิตย์เนี่ย อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ย มันเท่ากับหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์เนาะ เพราะฉะนั้นก็คือจุดห้าสอง เอ ยู อ่ะ หนึ่ง เอ ยู อ่ะ ใช้เวลา แปด นาทีอ่ะ แล้วถ้า ศูนย์จุด ห้าสอง เอ ยู อ่ะ มันจะกี่นาทีอ่ะ มันก็จะประมาณ สี่ นาทีนิดๆ ถูกไหม อืม อ่า ทีนี้เราก็ อ่ะ หนึ่ง เอ ยู แปด นาที เพราะฉะนั้น สองส่วนร้อย เอ ยู อันนี้เศษตรงนี้เนาะ เรา เรามองคำนวณละเอียดละเอียดดีกว่า อ่ะ ก็ได้เท่ากับ ห้าสิบสองส่วนร้อย คูณ แปด นาที ถูกไหมครับ สอง แปด สิบหก สี่ร้อยสิบหก ส่วนหนึ่งร้อย นาที ก็เท่ากับ สี่ นาทีกับอีกเศษ สิบหก ส่วนร้อย นาที ถูกไหม คือเราก็จะอาจจะลั่นไปตอบเป็น สิบหก วินาทีนะ แต่จริงมันส่วนร้อย ต้องคูณ หกสิบ ไปก่อนเป็น สี่ นาทีนะ แล้ว สิบหก คูณส่วนหนึ่งร้อย แล้วคูณ หกสิบ นะ ตืดตืด ตรงนี้ สิบหก หก เก้า สิบหก เนาะ คือตรงนี้จะได้ เก้าจุดหก นาทีนะ ตอบ สี่ นาที สิบ วิ ใครรีบตอบผิดนะ อืม กรุงเทพมหานครมีพิกัดภูมิศาสตร์คือ สิบสามจุดเจ็ด กับ หนึ่งร้อยจุดห้า องศา ในวันที่กลางวันยาวที่สุด ดวงอาทิตย์จะอยู่สูงจากขอบฟ้าได้มากที่สุดเท่าไหร่นะ วาดรูป เขาบอกว่าดวงโลกเราเนี่ยที่เราอยู่กทมนะอันเอ่อมุมเงยตรงนี้ สิบสามจุดเจ็ด องศาเหนือ อันนี้คือเส้นศูนย์สุดฟ้าเนาะที่ศูนย์องศาเนาะอันนี้เก้าสิบองศาโอเคนี่ทิศเหนือนะนี่ทิศใต้โอเค ทีนี้เขาบอกว่าอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็รู้ อันนี้เส้นเส้นเอ่อจุดเหนือศีรษะของเราตรงนี้ก็ต้อง สิบสามจุดเจ็ด องศาเนาะ แต่เขาบอกว่าช่วงที่ดวงอาทิตย์ปัดกลางวันยาวนานที่สุดอ่ะก็คือช่วง Summer Solstice น่ะ มันเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ปัดเหนือที่สุดนะ ก็คือปัดจากไอ้เส้นศูนย์สุดฟ้าเนี่ย ตอนแรกปัดขึ้นไปตรงเนี้ยปัดขึ้นไปอีกปืบ total ตรงเนี้ยมันจะเท่ากับ ยี่สิบสามจุดสี่ เพราะฉะนั้นเฉพาะแค่นี้นะ เฉพาะแค่ส่วนเล็กๆตรงนี้ ตรงม่วงๆตรงนี้นะ แค่นิดเดียวก็เท่ากับ ยี่สิบสามจุดสี่ ลบ สิบสามจุดเจ็ด เนาะ ก็ได้จุดเจ็ด แล้วก็ เก้าจุดเจ็ด เนาะ แต่ว่าไอ้ เก้าจุดเจ็ด เนี่ย ตรงเนี้ยเราไม่ใช่ละติจูดเนาะ มันเราเอ้ยไม่ใช่มุมเงยเนาะ มุมเงยมันต้องคิดแค่ตรงนี้เนาะ ก็คือ เก้าสิบ ลบ เก้าจุดเจ็ด ก็เท่ากับ แปดสิบจุดสาม องศา อย่าเพิ่งตอบ สาม ลิปดานะ โดนหลอกอีกแล้ว อ่ะ จุดสาม องศาแปลงเป็นลิปดาคูณ หกสิบ นะจ๊ะ อ่ะ อย่าโดนหลอกซ้ำ สิบแปด ลิปดาจ้ะ ตอบ แปดสิบ องศา สิบแปด ลิปดา หลอกเหมือนเดิมเดะเลย อ่ะ โอเค เส้นสนามในข้อใดต่อไปนี้แสดงสนามโน้มถ่วงของโลก เอ่อ ข้อนี้เนี่ย ก็คือถ้าเกิดทิศเหนือ ทิศใต้เป็นยังไงปกติเนี่ย เอ่อ หลักการก็คือ ถ้าสมมุติว่าอันนั้นข้างบนเป็นทิศเหนือ ข้างล่างเป็นทิศใต้นะ อันนี้ อันนี้จาก จากทิศทางของโลก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสมมุติว่าจริงๆแล้วมันมีขั้วแม่เหล็กอยู่ข้างล่าง จริงๆข้างล่างนะมีขั้วเหนือ ไม่งั้นมันมันถึงดูดขั้วใต้ แล้วข้างล่างข้าง ฝั่งทิศเหนือมีขั้วใต้ถูกไหม เพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กต้องวิ่งอย่างนี้ อืม ถูกไหมครับ ทีนี้ข้อสามมันไม่ใช่แล้ว อ่ะ เราก็ลองลองลากไปดูข้ออื่นซิ อ่ะ ดูข้อนี้ อ่ะ ข้อนี้ก็คือได้เนาะ ก็เลยตอบข้อสี่เนาะ อ่า โอเค เมื่อวันที่หกมิถุนายนสองห้าห้าห้า ดาวศุกร์โคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าดาวศุกร์กับโลกโคจรเป็นวงกลมรอบดวงอาทิตย์ในระนาบเดียวกัน คิดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาห่างกันกี่วัน ถ้าสมมติอยู่ในระนาบเดียวกัน คือจริงๆมันอย่างนี้ คือดาวศุกร์กับดวงอาทิตย์ แล้วก็โลกเนี่ย ระนาบมันมันเอียงๆนิดนึง มันจะต้องเจอกันจ้าเอ๋กันตรงจุดตัดตรงนี้พอดีเนาะ มันก็เลยเกิดขึ้นแบบร้อยปีเกิดขึ้นแค่สองรอบเนาะ แต่จริงๆอ่ะ มันจ้าเอ๋กันตลอด เพราะว่าอันนี้โจทย์เขากำหนดบอกว่าให้ดาวศุกร์กับโลกเป็นโคจรเป็นวงกลม ระนาบเดียวกันมันก็จะมาวิ่งชนกันทุกทีแหละ ทีเนี้ยเราอยากรู้ว่ามันจะมา เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างกันเท่าไหร่ ถูกไหมครับ ข้อนี้ใช้หลักการเรื่องความเร็วเชิงมุม โอเมก้ารวม เท่ากับโอเมก้าโลก เอาโอเมก้าศุกร์เนาะ เพราะว่าเร็วกว่า ลบโอเมก้าโลก ถูกไหมครับ อ่ะ โอเมก้ารวมก็คือ สองพายส่วน t ถูกไหม เพราะว่าโคจรเป็นระยะเวลาสามร้อยสิบองศา สองพาย เรเดียนเนาะ จะสามร้อยหกสิบองศาก็ได้นะ เพราะว่าเราคิดเป็นองศาเหมือนกันหมด มันก็ตัดกันหมดแหละ อ่ะ อ่ะ คิดสามร้อยสิบองศาเพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้น อ่ะ จะได้เข้าใจ อ่ะ ส่วน x ละกัน x นาที x วันนะไม่รู้ ดาวศุกร์มันเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าเนาะ อันนี้ก็โลกเท่ากับสามร้อยหกสิบห้านะ อ่ะ ตัดสามร้อยหกสิบหมด อ่ะ ชีวิตที่เราชื่นชอบกลับมาถึงอีกครั้ง x เท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองร้อยยี่สิบห้าลบเศษหนึ่งส่วนสามร้อยหกสิบห้าเนาะ จัดว่าเป็นการคิดเลขที่โหด โหดร้ายมากเลยทีเดียว เราจะขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะครับ อ้าว มันก็จะได้อ่ะ สามร้อยหกสิบห้าลบสองร้อยยี่สิบห้าเนาะ แล้วก็ข้างบนเป็นสามร้อยหกสิบห้า คูณสองร้อยยี่สิบห้าเนาะ อ่ะ โอเค ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะฮะ ก็คือสามร้อยหกสิบห้าคูณสองร้อยยี่สิบห้า ข้างล่างลบเลขกัน ตืดตืดสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ สามหกห้าคูณสองสองห้าหารหนึ่งสี่หนึ่ง ตอบ ห้าร้อยแปดสิบสอง วันนะฮะ จริงๆ ทุกๆ ห้าร้อยแปดสิบสอง วันมันจะมาเจอเอกกันอีกครั้ง เออ โอเค อันนี้เขา เออ มันต้องได้ ห้าร้อยแปดสิบสอง วันเนาะ อันนั้นช้อยที่ใกล้สุดก็น่าจะเป็นข้อ ข้อนี้เนาะ โอเค ปรากฏการณ์ ดวงจันทร์เต็มดวงครั้งที่สองในเดือนเดียวกันคือ Blue Moon เนาะ Blue Moon เอ่อ Blue Moon คืออย่างนี้ สมมุติว่าปฏิทินเดือน อ่ะ สมมติเดือนมกราคมแล้วกันนะ มีวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด แต่ทีเนี้ยเราก็จำได้ไหมว่าปกติเราก็จะมีแค่ขึ้น สิบห้า ค่ำกับแรม สิบห้า ค่ำ สิบห้าบวกสิบห้า ได้ สามสิบ เนาะ สมมติว่ามันวันจันทร์เพ็ญที่วันที่หนึ่งอ่ะ สามสิบเอ็ด มันก็มีสิทธิ์เป็นจันทร์เพ็ญครั้งที่สองไง ถ้ามัน มันเป๊ะๆพอดีอ่ะ เอ่อ บูมูนก็คือแบบนี้เนาะ อ่ะ เขาบอกว่าดาวเคราะห์ดวงหนึ่งโคจรรอบดาวฤกษ์และมีดวงจันทร์บริวารหนึ่งดวงคล้ายโลก อ่ะ วาดรูป อ่ะ มีดาวคล้ายๆโลกนะกับดวงจันทร์อย่างนี้นะ ฟืบ หนึ่งปีบนดาวเคราะห์ดวงนี้เท่ากับสองร้อยสี่สิบวัน คือหมายความว่าเขามีดาวคล้ายๆดวงอาทิตย์ของเราเนี่ย แล้วเขาก็โคจรรอบๆอย่างเงี้ย แต่รอบนี้มันไม่ใช่สามร้อยหกสิบห้าวันไงมันเป็นสองร้อยสี่สิบวัน โดยได้เวลาแปดเดือนพอดี และดิถีเฟสของดวงจันทร์บริวารมีค่าเท่ากับยี่สิบแปดวัน ยี่สิบแปดวันนะ รอบหนึ่งของพระจันทร์เนี่ย พระจันทร์ พระจันทร์อันนี้คือยี่สิบแปดวัน ในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนห้าปีพันสองร้อย ตามระบบปฏิทินของดาวดวงนี้ได้เกิดปรากฏการณ์บลูมูนขึ้น จงหาว่าปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่เท่าไหร่ คืออย่างนี้ ก็คือว่า เอ่อเดือนหนึ่งเนี่ยแปดเดือนเท่าๆกันคือเดือนละสามสิบวันถูกไหม อ่า เดือนละสามสิบวันทีเนี้ยตอนเนี้ยมันก็คือ หนึ่ง หนึ่งเดือนห้าอะไรสักอย่างเนี่ยปีพันสองร้อยเนี่ยแล้วมันก็มาเป็นยี่สิบเก้าเดือนห้าเนาะ ถูกไหม เออทีนี้พอมันขึ้นเดือนใหม่มันบวกไปยี่สิบแปดเนี่ย เออมันก็ต้องมาทดอีก มันก็จะกลายเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหกถูกไหมครับ ปีพันสองร้อยเนาะทีนี้มันก็จะเหลื่อมอย่างนี้ไปเรื่อยๆไง อ่ะเราก็ลองอ่ะอันนี้คิดเลขแบบขอขอนับแบบถึกๆแล้วกันนะอ่ะยี่สิบเจ็ดเดือนหกปีศูนย์ศูนย์นะ ก็จะเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมสิบเก้า สิบเจ็ด สิบห้า สิบสามอันนี้ก็เป็นเดือนเจ็ด เดือนแปดเดือนเก้าอ้าว ลืมประเทศไอ้ประเทศโลกโลกโลกนี้มันมีแค่แปดเดือนเนาะ เราก็จะขึ้นเดือนเก้าใช่ไหมเราก็ขึ้นเดือนใหม่เป็นเดือนเดือนหนึ่งปีศูนย์หนึ่งเนาะสอง สาม สี่ ห้า สิบสามแล้วนะอันนี้มาวันที่สิบเอ็ดแล้วนะสิบเอ็ดแล้วก็เก้า เจ็ด ห้า สามนะอ่ะ เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเอาขึ้นเดือนใหม่อีกแล้วตูมขึ้นปีใหม่เดือนสอง อ่ะก็จะตกทีนี้อย่างเอ่อสามแล้วก็มายี่สิบแปดเนาะสามเนี่ยบวกไปอีกยี่สิบแปดวันนะมันก็จะได้เศษหนึ่งเนาะแล้วหนึ่งมันค่อยไปทบเป็นยี่สิบเก้าถูกไหมครับเพราะว่ารอบหนึ่งยี่สิบแปดวัน ตึ๊ด อันนี้ก็จะเป็นเดือนสามปีศูนย์สอง ก็จะเป็นยี่สิบเก้าเดือนสามปีพันสองร้อยสองโอ้ยากโอ้ยใช้ ความรู้เยอะมากแต่จริงๆก็คือค่อยๆไล่ปฏิทินนี้แล้วใจเย็นๆอ่ะ การเห็นดาวฤกษ์กระพริบแสงนี่เกิดจากอะไรเนาะเขาก็คือเกิดจาก เออบรรยากาศโลกจะไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นเลยจ้ะก็คือแสงบรรยากาศโลกอันรบกวนมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอีกเนาะมันก็รบกวนแสงเรา มีคำกล่าวว่ามนุษย์เป็นทายาทของดวงดาวข้อนี้จริงนะครับเพราะว่าธาตุทั้งหลายในโลกเนี่ยเกิดจากการสร้างในภายในดาวฤกษ์ที่ยุบตัวนิวเคลียร์ฟิวชันจากไฮโดรเจนเปลี่ยนเป็นฮีเลียมเปลี่ยนเป็นคาร์บอนเปลี่ยนเป็นอะไรเรื่อยๆจนกลายเป็นเหล็ก แล้วก็พอเหล็กมันเลขอะตอมประมาณยี่สิบหกเนาะมันก็ระเบิดตัวเองเพราะว่ามันยุบตัวต่อไม่ได้จากคุณสมบัติทางนิวเคลียสทางอะตอมของมัน แล้วมันก็ระเบิดตู้มออกมาแล้วหลังจากนั้นมันก็สังเคราะห์ธาตุหนักขึ้นมาได้อีกเช่นที่สูงกว่าเลขอะตอมยี่สิบหกเนาะเช่นเหล็ก เหล็กสูงกว่าเหล็กก็เป็นทองเป็นเงินทองอะไรยูเรเนียมอะไรอะธาตุยากๆอื่นๆน่ะเออไล่ตั้งแต่ไอ ลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมคือต่ำลงไปอีกอะเออสตรอนเทียมอะไรพวกนั้นเนาะยากๆเออ นั่นแหละตามนั้นข้อแปดหกบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีอวกาศ เอ่อ ข้อนี้เนี่ย ข้อนี้เนี่ยเออยอมรับว่าตอบไม่ได้อาจจะต้องไปหาอ่านเพิ่มเนาะ เออจริงๆอ่ะมันก็ ไอโลหะคืนรูปนี่น่าจะเกิดจากสถานีอวกาศอะไรพวกนี้เนาะแว่นกันแดดคือคือข้อนี้ยอมรับว่าไม่ค่อยไม่ไม่ได้มีความรู้เนาะอาจจะต้องไปอ่านเพิ่มพวกวัสดุศาสตร์นะครับข้อนี้ผมขอไม่เฉลย วัสดุศาสตร์อะไรต่างๆเนาะ อันนี้ผมไม่มีความรู้ขอไม่ตอบแล้วกันเนาะ โอเค โอเค เรามาเฉลยข้อสอบตุลาคม สองห้าห้าสี่ กันนะครับ บอกว่าถ่ายต่างกัน หก เดือน ภาพขยับไปเป็น สองจุดหก เซนติเมตรเนาะ ทีเนี้ยก็ สิบสาม เซนเท่ากับ หนึ่ง ฟิลิปดา สองจุดหก เซนเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ฟิลิปดา แต่ว่าอย่าลืมว่าจริงๆแล้วอะถ้าไอ้มุมพาราแลกอะมันคิดแค่ครึ่งเดียว ก็จะโดนหลอกอีก มันไม่ใช่ ห้า พาเซกนะ อันนี้ผิด ตอบ หนึ่ง หาร ศูนย์จุดหนึ่ง ตอบ สิบ พาเซก ความสว่างสมบูรณ์อะ มันสมบูรณ์นะมันคิดที่ สิบ พาเซกอะ อันนี้ สองจุดสี่ คือของจริงของมันนะ ตอบ สองจุดสี่ ถูก อ่ะ ข้อ แปดสิบหก บอกว่าอธิบายการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ไม่ถูกต้อง เส้นศูนย์สูตรดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกพอดีทุกวัน ข้อนี้ผิดนะ เพราะ เพราะว่าจริงๆก็คือเขาขึ้นตามเส้นสีน้ำเงินน่ะ เขาขึ้น ขึ้นพอดีเดส แต่ว่าดวงอาทิตย์มันมีช่วงปัดเหนือปัดใต้บ้างในบางช่วงตามเส้นสีน้ำเงินเนาะ มันก็เลยผิด ข้อสอง ดวงอาทิตย์ที่ประเทศจีนเนี่ยตกเอียงทางมุมขอบฟ้าเสมอก็ถูกเนาะ ก็คือขึ้นก็เอียงตกก็เอียง เพราะว่าตามละติจูดที่เอียงไปเนาะ ตามองศา นะครับ อ่า ข้อสาม บอกว่าในหนึ่งปีจะมีสองวันที่กลางวันยาวเท่ากับกลางคืนก็ถูกเนาะ ก็คือมีวันช่วง vernal กับ autumnal equinox ก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วง ข้อสี่ ประเทศไทยจะมีวันที่ดวงอาทิตย์เหนือศีรษะพอดี เช่นเราอยู่ละติจูดสิบสาม องศาเหนือ แต่ว่าแกนโลกเรายัง ยี่สิบสามจุดห้า เรามีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ตรงกลางศีรษะไง อ่า เพราะฉะนั้น เพราะว่า เอ่อ เส้นศูนย์สูตรฟ้ามันก็จะเอียงลงทางใต้ไป สิบสาม องศาไง แต่ว่าเรามีโควต้าปัดมาได้ถึง ยี่สิบสาม เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถปัดมาทางเหนือได้จนผ่านกลางศีรษะพอดีเนาะ ประเทศไทยก็จะมีวันที่ดวงอาทิตย์เหนือศีรษะพอดีจะถูก ข้อหนึ่งร้อยบอกว่าการสังเกตการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ในดวงจันทร์ในวันหนึ่งของปี พบว่าในวันหนึ่งดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หก นาฬิกานะ แล้วก็ดวงจันทร์เป็นเสี้ยวสว่าง ประมาณหนึ่งในสี่ของดวง และหันด้านสว่างไปทางทิศตะวันตก อ่ะ วาดรูป เขาบอกดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาหกนนะ ขึ้นหกนอ่ะ ขึ้นหกน อันนี้ถ้าคิดแบบ common sense ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ดวงอาทิตย์ก็คงตกเวลา สิบแปด นนะ อันนี้แบบตรงๆ เขาบอกว่าดวงจันทร์วันนั้นเป็นเสี้ยวสว่างประมาณหนึ่งในสี่ของดวง อ่ะ หนึ่งในสี่ของดวงนะ อ่ะ และหันด้านสว่างไปทางทิศตะวันตกนะ โอเค เพราะฉะนั้น เออก็ต้องวาดรูปเป็นคล้ายๆรูปนี้เนาะ คือเราไม่สามารถไปวาดเสี้ยวอยู่ตรงฝั่งนี้ได้ ถูกไหม เออ มันก็หันไปทางทิศตะวันตกก็จริง แต่ว่าช่วงเนี้ย มันก็จะเกือบตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ มันก็ต้องเสี้ยวมันก็ต้องบาง ความมืดมันก็ต้องน้อยลง ถูกไหม อ่า ก็จะวาดคล้ายๆรูปนี้ ดวงจันทร์จะตกหลัง สิบแปด น อ้าวก็ถูก เออ วันนี้อาจเกิดจันทรุปราคา มันยังเป็นเสี้ยวอยู่เลยจ้ะ ผิด วันนี้เป็นวันแรม สามหรือสี่ค่ำ อันนี้มัน อย่างที่บอกเนาะ อันนี้มันเป็นช่วงหัวค่ำเนาะ หัวค่ำเสร็จดวงจันทร์ก็จะขึ้นเร็ว เออเขาเรียกไง ขึ้นช้าลงทุกวันทุกวันเนาะ หรือพูดง่ายๆคือตกช้าลงทุกวัน <coughs> อันนี้เห็นหัวค่ำ มันต้องเป็นข้างขึ้น ข้อนี้ผิด อีกประมาณสองสัปดาห์ข้างหน้าดวงจันทร์จะเต็มดวง ข้อนี้เนี่ย มันประมาณขึ้น สามสี่ ค่ำไง แต่ในนั้นเราขึ้นเต็มที่คือขึ้น สิบห้า ค่ำเนาะ มันบวกแค่ สิบ วันเองอะ อ่ะ ข้อนี้ก็ไม่ถูกนะ ตอบข้อหนึ่ง มีนาคม สองห้าสี่ จะหมดแล้ว อ่ะ ทำทำสู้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  ทำต่อครับ Galaxy A กับ Galaxy B ห่างเท่านี้กับเมกะพาเซก ความเร็วในการถอยห่างเท่ากันนี้ ค่าคงที่ฮับเบิลมีหน่วยเท่ากับเท่าไหร่ ต่อเมกะพาเซก เอ่อ ข้อนี้ก็ตั้งสมการนะจ๊ะ V เท่ากับ เอช อาร์ V ก็คือเท่ากับ สองร้อย กิโลเมตรต่อวินาที เท่ากับ H คูณ R R คืออะไรก็คือ ศูนย์จุดห้า เมกะก็คือ สิบกำลังหก นะครับ โอเค มันก็จะคูณเลขออกมา ทีนี้เขาถามว่าค่าคงที่เท่าไหร่ก็เท่า ก็ ก็ตัดเลขปกติอ่ะ อืม แต่ว่าเนื่องจากโจทย์เขาบอกว่าเป็นต่อเมกะพาเซกเนาะ สิบกำลังหกก็ไม่ต้องเอามาลบ ไม่ต้องมาคิดในสมการ เพราะหน่วยเป็นเมกะพาเซกก็จะเหลือเป็น สี่ร้อยอ่ะ ก็น่าจะได้ประมาณ สี่ร้อยเนาะ อืม ข้อ ข้อนี้ก็เลยแบบ เอ๊ะ ไม่ชัวร์ว่าทำไม โจทย์ได้ ได้ไม่ตรงกับคำตอบเนาะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ขอวงไว้ก่อนแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเราคิดอีกแบบหนึ่งก็คือ อ่ะ ถ้าเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ล่ะ แล้วอันนี้เท่ากับ h คูณสาม ก็ต้องเอาสามไปหาร หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าๆ เออ ข้อนี้ก็จะแบบ ก็จะงงๆว่าทำไมมันตอบได้สองคำตอบเนาะ อันนี้ไปหารมันก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบหก อ่ะ ข้อ ข้อนี้ผมไม่มั่นใจคำตอบนะ โอเค ข้อ เจ็ดเจ็ด บอกว่าดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า เรียกว่าวงในกับวงนอก เนาะ มากกว่ากับน้อยกว่าโลกเนาะ ใกล้ก็คือใกล้เรียกวงใน เอ่อ ไกลเรียกวงนอก อันนี้เราอยู่เทียบกับโลก ดาวอังคารอยู่นอก นอกจากโลกไปอีกนะ ก็ไม่ใช่ ก็เป็นวงนอกผิด วงในสามารถเห็นได้ทั้งคืนผิดจากเพราะว่า อันนี้วงในเนาะ อันนี้โลก โลก อันนี้ดาวศุกร์เนาะ มันก็จะอยู่ฝั่งนี้ ถ้าหันเทียบเป็นช่วงเที่ยงคืนน่ะ มันต้องหันออก วงตรงนี้มันไม่เคยออกมา ออกมาอยู่ตรงกลางเลย ฝั่งเที่ยงคืนตรงเนี้ย ฝั่งเที่ยงคืนตรงนี้ไม่เห็น ผิด ข้อสาม ดาววงในจะเห็นเป็นเสี้ยวเสมอ ถูก เพราะว่ามันไม่เคยกลับมาเป็นเต็มดวงฝั่งนี้ได้เลย เนาะ ถ้ามันจะไปเต็มดวงอ่ะ มันจะต้องไป ไปแอบอยู่ข้างหลังดวงอาทิตย์ตรงเนี้ย แล้วจะเห็นเป็นเต็มดวงแต่มันไกลมาก ข้อนี้ก็คือบวกลบ อืม ข้อสี่บอกว่า ผู้สังเกตบนโลกมักจะเห็นดาวเคราะห์วงนอกได้เฉพาะในช่วงหัวค่ำ เออ มันก็เห็นได้ทั้งคืนนะ ก็ผิดอีกอะ เฉพาะอะไม่ถูกอะ ตอบข้อสามแล้วกันเนาะ แต่ก็ข้อข้อสาม มันก็บวกลบเหมือนกัน บางทีมันก็ไม่ได้เสี้ยวจะเป็นเต็มดวงก็ได้ เกือบเกือบเต็มดวงอะ แต่ก็ไม่เต็มดวง ถ้าแกนหมุนของโลกตั้งฉากกับระนาบวงโคจร ปรากฏการณ์ใดจะไม่เกิด คงเกิดจากพระจันทร์เนาะ ไม่เกี่ยว การเปลี่ยนฤดูกาล อ่า อันนี้ก็คือจะไม่เกิดขึ้น ใช่ แสงเหนือแสงใต้เกิดจากออโรรา เกิดจากแสงลมสุริยะ ผิด กลางวันกลางคืน ข้อนี้อาจจะทำให้เรางง แต่จริงๆเกิดได้เนาะ เพราะว่า มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ดวงอาทิตย์อยู่นี้เนาะ ฝั่งนี้มันก็จะหันขั้วเหนือให้ให้ แล้วมันก็อ้อมไปครึ่งหนึ่ง มันก็จะหันขั้วใต้ให้ ผัดกันเป็นกลางวันกลางคืน แต่ว่ามันก็รอบหนึ่งมันผัดกันนานนิดนึงนะ ตอบข้อสาม ข้อแปดเจ็ดบอกว่าสังเกตการขึ้นตกของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ในวันหนึ่งของปี ดวงอาทิตย์ขึ้นหกโมง ดวงจันทร์ในวันนั้นสว่างครึ่งดวง หันซีกสว่างไปทางทิศตะวันตกวาดรูป ดวงอาทิตย์ตกไปแล้ว สว่างครึ่งดวง หันซีกสว่างไปทางทิศตะวันตก อันนี้ก็จะเป็นดวงจันทร์ข้างขึ้นเนาะ เพราะว่าตกหลังดวงอาทิตย์ อ่ะตกหลังดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ตกก่อนนี่ดวงจันทร์ขึ้นทีหลัง ดวงจันทร์ก็จะขึ้นเวลาประมาณเที่ยง อันนี้สิบแปดนดวงอาทิตย์ตรงนี้เนาะ สิบแปดอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ถอยมาตรงนี้ก็ต้องสิบสอง ข้อนี้ถูก วันนี้อาจเกิดจันทรุปราคาโอ้ยครึ่งดวงเอง อ่ะ สามารถเห็นดาวได้ชัดเจนช่วงหัวค่ำ แสงจันทร์รบกวนนะจ๊ะผิด อ่ะ อีกสองสัปดาห์ข้างหน้าดวงจันทร์จะเต็มดวง ผิด อันนี้แค่สัปดาห์เดียวเอง เพราะว่าลองคิดถึงอันนี้ขึ้นประมาณแปดค่ำอ่ะ ครึ่งดวงไง เพราะว่าเต็มดวงสิบห้าไง อันนี้ครึ่งก็ประมาณแปด มันโวยแค่สัปดาห์เดียวอ่ะ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าเนาะ ตอบข้อหนึ่ง ข้อ ข้อนี้บอกว่าพิกัดภูมิศาสตร์เป็นดังนี้ เอาวาดรูปก่อนละกันงงอ่ะ เก้าสิบองศาตะวันออก หกสิบองศาเหนือ อ่ะสมมติอันนี้วาดวาดรูปแบบตรงๆเนาะ อ่ะ เก้าสิบองศาตะวันออก หกสิบองศาเหนือ สมมติว่านี่คือศูนย์ศูนย์นะ อันนี้คือละติจูด อันนี้คือ equator นะ เส้นศูนย์ศูนย์ อันนี้คือ แท่ลองจิจูดศูนย์เนาะ แล้วก็ทิศเหนือทิศใต้นะ เขาบอกว่าพิกัดภูมิศาสตร์แรกคือ เก้าสิบ องศาตะวันออก หกสิบ องศาเหนือนะ อันนี้ A นะ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตะวันออก หกสิบ องศาเหนือ ทีนี้เราก็จะลองวาดรูปให้เราเข้าใจ อ่ะ สมมุติว่าเราขยับไปทาง อันนี้ฝั่งด้านหลังเนาะ ฝั่งด้านหลังของโลกเป็นทิศเหนือทิศใต้เหมือนเดิม แต่ฝั่งนี้เป็นลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ อันนี้ฝั่งด้านหลัง ฝั่งนี้เป็นทิศตะวันออก อันนี้ตะวันตก เพราะฉะนั้นก็จะกลับกันเนาะ อันนี้ตะวัน อ่ะ โอเค ทีนี้เขาบอกว่า เอ่อ จุด A ก็อยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้จุด B บอกว่า ร้อย จุด B อ่ะ สมมติสีแดงแล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตะวันออก ก็คือจะประมาณตรงนี้ แล้วก็เขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตะวันออก แต่ว่าเป็น สามสิบ องศาเหนือ ก็คืออันตรงนี้ตรงนี้เป็นเส้น หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันที่อันที่สี่อ่ะ สีอะไรดี สีส้มแล้วกันนะ เก้าสิบ องศาตะวันออก สามสิบ องศาเหนือ ก็จะประมาณรูปนี้ ถูกไหม เครื่องบินลำหนึ่งบินตามเส้นทางที่กำหนดต่อไปนี้พูดง่ายๆคืออันนี้เราลองวาดรูปใหม่มันจะเป็นคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมอะ A B C D นะอ่ะแต่ว่าข้างบนอาจจะสั้นกว่านิดนึง เพราะว่ามันมันใกล้ขั้วโลกไง ระยะมันจะสั้นกว่านิดนึง มันจะคล้ายๆรูปนี้อ่ะเส้นทางในข้อใดมีระยะทางรวมสั้นที่สุด A ไป B ไป C อันนี้ประมาณสองช่อง A ไป C แล้วกลับมา D A ไป C เนี่ยช่องกว่าๆอันนี้ก็จะประมาณสองช่องกว่าๆเพราะมีทะแยงเนาะอืม A มา D มา C อันนี้ประมาณสองช่อง A ไป D ไป B อันนี้ก็สองช่องกว่าๆถูกไหมทีนี้เราต้องมาตัดสินกันแล้วแหละว่าข้อข้อหนึ่งกับสามมันไม่ถูกแน่ๆแต่ว่าจะเอาข้อสองหรือข้อสี่เราก็ลองดูนะอ่ะข้อนี้ A ไป C ขอโทษ A ไป C ไป D นะอันนี้แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองคือบอกว่า A ไป D ไป B ถูกไหมอืมคือคือถ้าเกิดมองว่าสามสิบองศาเท่าๆกันเนี่ยไอไอคนที่ได้มาเส้นข้างล่างเส้นสีม่วงอ่ะที่มันมามาได้เส้นข้างล่างตัวนี้มันจะกว้างกว้างกว่าคนอื่นน่ะก็คือคิดว่าน่าจะอันที่เป็น ซี ดี น่าจะถูกที่สุดอันอันนี้ผมไม่ชัวร์นะน่าจะตอบข้อข้อข้อสองมากที่สุดเนาะโอเคก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ